สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้น่าอยู่กับน้องปลาทูนะครับ พี่พี่ครับ วันนี้นะน้องปลาทูนะได้อยู่ในป่าอีกเช่นเคยนะครับ ก็พี่พี่ครับ วันนี้น้องปลาทูนะจะพาพี่พี่ เอฟ ซี นะ ขึ้นไปหาองค์หญิงนาคีนะครับ พี่พี่ครับ แต่พี่พี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าไอ้บนหัวนี่คืออะไร ผมจะบอกพี่พี่ว่า นี่คือหม้อจับวิญญาณนะครับ พี่พี่ครับ ก็วิญญาณตัวไหนที่เร่ร่อนนะปลาทูจับถ่วงหัวปลาทูหมดเลยนะครับ พี่พี่ครับ โอเคพี่พี่ครับ ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวปลาทูน่ะ จะพาพี่พี่ เอฟ ซี น่ะ ขึ้นไปหาองค์หญิงนาคีแล้วนะครับ พี่พี่ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ปลาทูก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของปลาทูด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารีบเดินทางขึ้นไปกันดีกว่าครับพี่พี่ครับบาย โอเคครับพี่พี่ครับก็ตอนนี้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปกันดีกว่านะครับพี่พี่ครับ ก็ตรงนี้นะ ก็เป็นที่แบบว่าไกลมากๆเลยนะครับพี่พี่ครับก็ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเรานะจะเดินทาง ขึ้นไปหาองค์หญิงดีกว่านะครับพี่พี่ครับ ก็แถวนี้น่ะ ก็ไม่ค่อยมีรังผึ้งเลยพี่พี่ครับ ปะทูหามา นานมากไม่เจอรังสักผึ้งสักรังเลย ก็อยากกินน้ำผึ้งแต่หาทำยาก หา หายากนะครับพี่พี่ครับเนี่ยทำยาก หายากต้องบอกงี้นะคะพี่พี่ครับ ก็ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีอะไร ดุๆเยอะเลยนะคะพี่พี่ครับอย่างเช่นสมิงเนี่ยเยอะเลย นะครับแต่มันก็ทำอะไรองค์หญิงผมไม่ได้นะครับพี่พี่ครับ ทำอะไรองค์หญิงผมไม่ได้ องค์หญิงนาคี ส่วนองค์หญิงองค์หญิงดำเนี่ยหายตัวไปนะครับพี่พี่ครับ มาทูก็ตามหาด้วยแต่ไม่เจอเลย เวลาองค์หญิงดำหายไปไหน ปาทูตามหามานานมากไม่เจอเลย เหนื่อยมาก ตามหาองค์หญิงดำไม่เจอเลย โอ้ยมีปลาด้วยพี่เบี้ย พี่เบี้ยครับมีปลาด้วยอ่ะ ปลาทูจับปลาได้ปลาทูจับนะ ปลาทูจับนะครับเออ เออ จับไม่โดน จับไม่โดนนะครับพี่เบี้ยครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาองค์หญิงกันดีกว่าครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับพี่เบี้ยครับ องค์หญิงก็อยู่ข้างหน้านี่เอง องค์หญิง องค์หญิง ทำอะไรอยู่ครับ องค์หญิงทำอะไรอยู่เนาะ เฮ้ยอะไรเนี่ย องค์หญิง นี่มันคืออะไร เฮ้ย องค์หญิง คืออะไร เนี่ย องค์หญิงบอกว่าองค์หญิงลอกคราบ องค์หญิงบอกว่ามี องครักษ์ ขององค์หญิงนะมาลอกคราบ ยิ่งนานองค์หญิงก็กลายเป็น พญานาคนะครับพี่พี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปหา องค์หญิงนะครับพี่พี่ครับ ก็ เข้าไปดู ไงบ้างสบายดีไหมองค์หญิง ฮะสบายดีเหรอ ยุงกัดไหม ยุงไม่กัด ยุงบอกว่ายุงไม่กัดนะครับพี่พี่ครับ อืมแล้วองค์หญิงหิวไหม ไม่หิวเหรอ อืม อืม อากาศร้อนนะองค์หญิงนะโอ้โหร้อนมากพี่พี่ครับ ร้อนร้อนมากๆไม่รู้จะร้อนอะไรขนาดนี้ร้อนมากๆเลยนะตอนนี้ร้อน ร้อนคือแบบว่าร้อนสุดๆเลยพี่พี่ครับ ร้อนแบบร้อนมากๆเลย ไม่เคยร้อนอะไรแบบนี้มาก่อน เหมือนแบบว่าอยู่ใน อยู่ในลาวา ร้อน ร้อนมากๆนะคะพี่พี่ครับร้อนมากๆเลย แต่วิญญาณหลุด <laughs> ใส่มายังไม่ได้จับสักตัวเลยพี่พี่ครับ พี่พี่ครับ ก็ไอ้คราบ พญานาค องค์หญิงบอกคราบของพญานาค ผมว่าองค์หญิงเนี่ยน่าจะแปลงกายนะครับพี่พี่ครับผมว่า ใช่ไหมองค์หญิงวันนี้องค์หญิงได้แปลงกายไหม วันนี้เนี่ยองค์หญิงบอกว่าอากาศร้อนองค์หญิงก็เลย ลอกคราบไปหนึ่งครั้งนะครับพี่พี่ครับก็ ครั้งแรกเลยนะครับที่องค์หญิงเนี่ยเขาเออ ลอกคราบนะครับองค์หญิงเขาบอกผมมาเขาบอกว่าครั้งแรกที่เขาลอกคราบร้อนเขาบอกว่าไม่เคยร้อนขนาดนี้มาก่อน ร้อนมากๆเลยพี่พี่ครับไม่รู้ว่าร้อนอะไรขนาดนี้พี่พี่ครับองค์หญิงนะก็บอกว่าองค์หญิงอ่ะไม่เคยร้อนขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับพี่พี่ครับองค์หญิงบอกว่าร้อนมากๆไม่ร้อนร้อนอะไรขนาดนี้ไม่เคยร้อนเลยองค์หญิงเนี่ยก็บอกว่าร้อนมากๆไม่เคยร้อนอะไรขนาดนี้มาก่อนคือแบบว่าร้อนที่สุดในโลกเลยองค์หญิงบอกนะคะพี่พี่ ก็องค์หญิงเนี่ยก็เลยลอกคราบไปหนึ่งครั้งนะครับพี่พี่ครับเพราะว่า องค์หญิงเนี่ยร้อนเกิน จะเลยอันนี้ครั้งแรกขององค์หญิงเลยนะครับพี่พี่ครับที่ลอกคราบนะครับพี่พี่ครับ ก็ไม่รู้ว่า องค์หญิงอ่ะทำตั้งแต่ตอนไหนองค์หญิง องค์หญิง เขา เขาร้อนพี่พี่ครับ เห็นไหมเขาร้อนอ่ะเขาร้อนมากๆเลยนะครับพี่พี่เหงื่อเขาแตกหมดเลยเขาผมเห็นเขาเนี่ยพี่พี่ครับอากาศเนี่ยก็ร้อน ร้อนจนอบอ้าวเลยนะครับพี่พี่ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยองค์หญิงเนี่ยก็จับเกตตัวเองเล่นอยู่นะครับพี่พี่ครับ ก็ มีองครักษ์อ่ะองค์หนึ่งนะครับพี่พี่ครับเป็น เป็นเป็นตัวเมียเหมือนองค์หญิงเลยนะครับพี่พี่ครับเขาเนี่ยได้มาเฝ้าองค์หญิงนะครับองค์หญิงบอกมานะครับก็ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามากันกี่คนแต่องค์หญิงบอกว่าเขามานะครับพี่พี่ครับก็คือเขามาเลยนะครับพี่พี่ครับก็ ไม่รู้ว่าเขาได้ทำอะไรกับองค์หญิงหรือเปล่าตอนที่ผมไม่ได้ขึ้นมานะครับพี่พี่ครับ ก็องค์หญิง องค์หญิงคิดถึง ท่านพ่อไหม คิดถึงเหรออืมปาทูก็ จะดูแลองค์หญิงให้ดีนะครับพี่พี่ครับก็ดูแลให้ดีเหมือนท่านพ่อเขาดูนะครับ ก็ท่านพ่อเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยากไล่องค์หญิงเท่าไหร่นะครับพี่พี่ครับก็แต่ว่าประชาชนในเมืองเขาเนี่ยไม่ต้อนรับองค์หญิงองค์หญิงก็ ท่านพ่อของเขาเนี่ยก็เลยต้อง นำองค์หญิงเนี่ยออกจากเมืองบาดาลนะครับพี่พี่ครับ ก็ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาต้องทำกับองค์หญิงด้วยเขาบอกว่า องค์หญิงน่ะเป็นตัวทวงตัวซวยตัว ตัวที่แบบด่าองค์หญิงสารพัดเลยพี่พี่ครับไม่รู้ว่า องค์หญิงเนี่ย เกิดเป็นลูกเขาหรือลูกท่านพ่อขององค์หญิงนะครับพี่พี่ครับถึงเขาด่าแรงขนาดนี้ ถ้าเป็นปลาทูเนี่ยปลาทูปลาทูไม่อยู่แล้วปลาทูออกนะ ปลาทูห่อข้าวของออกจากเมืองปลาทูไม่อยู่หรอก นะครับพี่พี่ เมืองอะไรก็ไม่รู้ดุมากไม่อยากอยู่หรอกปลาทูเนี่ยอยากออกมาอยู่ข้างนอกเหมือนคนอื่นมากกว่านะครับพี่พี่ครับ ปลาทูนะก็เข้าไปในเมืองลับแลได้นะครับพี่พี่ครับก็เข้าไปเที่ยวได้แต่ว่าอาจจะถ่ายไม่ได้นะครับพี่พี่ครับในเมืองลับแล ก็สวยนะครับพี่ๆครับในเมืองลับแล ก็ตอนนี้น่ะลมพัดเย็นมากเลยพี่ๆครับ ลมพัดเย็นมาก เย็นจัดเลย องค์หญิงเย็นไหม เย็นเหรออืม องค์หญิงก็ต้องถือลูกแก้วตลอดเวลาเพราะว่าลูกแก้วนี้นะเป็นลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่ๆครับที่ท่านพ่อองค์หญิงเนี่ย ให้มาที่องค์หญิงเนี่ยลองฝึกเข้าไปแล้วไปเจอท่านพ่อเขามั้งไปเจอท่านพ่อเขาท่านพ่อเขาก็ให้ลูกแก้วนี้มานะครับพี่ๆครับก็ผมจะไม่ยุ่งขององค์หญิงนะครับพี่ๆครับของส่วนตัวขององค์หญิงนะผมไม่ยุ่งสักนิดเลยนะครับ ก็องค์หญิงอยากกินอะไรผมก็จะไปหาให้นะครับพี่ๆครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ก็เป็นเวลาที่แบบว่า กินไม่ได้แล้วนะครับพี่ๆครับ เมื่อตอนกลางวันองค์หญิงเมื่อตอนกลางวันเนี่ยท่านองครักษ์ขององค์หญิงเนี่ยเขาได้นำข้าวนำอะไรมาให้ไหม ให้เหรออืม อิ่มไหม อืม เวลาตอนไหนที่หิวข้าวอ่ะ ตอนตอนที่ต้องกินข้าวอ่ะองค์หญิงต้องกินเยอะๆเลยเพราะว่าองค์หญิงน่ะ จะกินได้แค่สองรอบเท่านั้นนะเข้าใจไหม ก็ไม่ได้ ไม่ได้กดดันองค์หญิงนะคะพี่พี่ครับแต่ต้อง พูดนะครับเพราะว่าถ้าองค์หญิงเนี่ยกินข้าว สามรอบนะมันจะผิดของศีลในเมืองของนคราชนะครับพี่พี่ครับ องค์หญิงนาคีนะครับ ก็องค์หญิงองค์นี้นะคือน่ารักมากนะครับพี่พี่น่าเอ็นดูนะครับ น่าเอ็นดูมาทู เจอแล้วนะปาทูรู้สึกแบบว่าคุ้นเคย หรือว่ารู้สึกน่าแบบอยากดูแลองค์หญิงนะครับพี่พี่ครับก็ อยาก นะครับก็เดี๋ยวปาทูเนี่ยจะ ดูองค์หญิงเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับพี่พี่ครับจนเขาเนี่ยได้โตกว่านี้นะครับถ้าเขาโตกว่านี้นะเขาเนี่ยจะไม่ลืมปาทูเชื่อผมไหมเพราะว่าผมเนี่ยรู้นะครับพี่พี่ครับ ว่า องค์หญิงคนไหนเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับพี่พี่ครับผมรู้หมดเลยนะครับ ก็แค่แบบว่าผมไม่อยากจะพูดเท่านั้นเองนะครับพี่พี่ครับ ก็จะให้องค์หญิงเนี่ยพักผ่อนนะครับ โอ้ยไปตีโดนหินอีกอื้อหือเจ็บมาก เจ็บมากๆเลยเจ็บมากๆก็พี่ๆครับก็ องค์หญิงนะคะก็ได้กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้สอบถามองค์หญิงหมดแล้วนะครับก็คาบนี้นะก็ผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับก็ย้ำอีกทีนะครับเป็นคาบขององค์หญิงครับพี่ๆครับ องค์หญิงเนี่ยก็ เหมือนว่าจะเริ่มแปลงกายเป็น พญานาคแล้วนะครับพี่ๆครับก็เลยลอกคราบนะครับ เขาแปลงกายเนี่ยแต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่นะครับพี่พี่ครับตัวเขาเล็กแต่ว่าถ้าแปลงเป็นมนุษย์เนี่ย เขาเนี่ยก็จะเป็นตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับพี่พี่ครับก็ ถ้าแบบว่าเขาจะแปลงเป็นพญานาคาเนี่ย เขาน่าจะแปลงเป็นตัวเล็กนะครับ ประมาณไม้ ไม้ท่อนนี้เองนะครับพี่พี่ครับ ประมาณไม้ท่อนนี้นะครับถ้าเขาแปลงทีนะครับแต่ว่าถ้าเขาแปลงเป็นมนุษย์เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่พี่ครับ ก็ตอนนี้เนี่ย อากาศนะก็เริ่มหายร้อนแล้วนะครับพี่พี่ครับ อากาศนะเริ่มหายร้อนละ ก็ครับพี่พี่ครับก็ จะให้องค์หญิงเนี่ยพักผ่อนนะครับ องค์หญิงนะทำสมาธิมาทั้งวันเลยไม่รู้ว่าได้พักได้อะไรหรือเปล่าองค์หญิงได้พักบ้างไหมเนี่ยพักเหรอเออดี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 องค์หญิงเนี่ยพักนะครับพี่พี่ครับ ก็ เห็นองค์หญิงเนี่ยสบายดีผมก็ดีใจมากอ่ะ ถ้าวันไหนองค์หญิงแย่ผมก็แย่นะครับพี่ครับ วันไหนองค์หญิง มีความสุขผมก็มีความสุขนะครับพี่พี่ครับ ก็ผมคิดว่าองค์หญิงนะผมเนี่ย ก็เหมือนน้องสาวผมคนหนึ่งนะครับพี่พี่ครับเหมือนน้องสาวของปาทูคนหนึ่งนะ ก็เลี้ยงองค์หญิงมา ก็ไม่มีใครดูแลองค์หญิงดีเท่าปาทูแล้ว นอกจากพี่เสือ ก็ไม่มีใครดูแลดีเท่าผมแล้วกับพี่เสือนะครับพี่พี่ครับก็องค์หญิงองค์นี้นะคือน่ารักน่าเอ็นดูน่าน่ารักไปหมดเลยพี่พี่ครับก็ ถ้าใครเจอใครก็ต้องเอาอยากเอาองค์หญิงกลับไปเลี้ยงนะครับพี่พี่ครับ เพราะว่าองค์หญิงนะฮะเป็นตัวนำโชคนะครับไม่ใช่ตัวร้ายตัวอะไร นะครับ ก็ใครที่เลี้ยงองค์หญิงเนี่ยก็ถือว่า บ้านหลังนั้นอ่ะ จะมีความสุขความเจริญไปตลอดนะครับพี่พี่ครับไม่มีความทุกข์ไม่มีใครไม่มีเจ็บอะไรทั้งนั้น นะครับผมได้ไปอ่านตำราของท่านมูเซอร์มาแล้ว นะครับกับเรื่องของพญานาคานะครับพี่พี่ครับ ผมได้ไปอ่านของท่านอาจารย์หมดแล้วพี่พี่ครับตำราของท่านอาจารย์มูเซอร์ ตอนนี้เนี่ยท่านอาจารย์มูเซอร์ผมเนี่ยก็ ท่านนะก็กำลังจะ ถ่ายทอดวิชาทั้งหมดให้เขาให้ผมนะครับถ่ายทอดวิชา ให้ผมวิชาของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะให้ผมหมดเลย ผมก็บอกว่าถ้าอาจารย์ไม่ไว้ป้องกันตัวหรอ ท่านอาจารย์บอกว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าถ้าอาจารย์เนี่ยก็ อยู่ได้อีกไม่นานละ นะครับพี่ครับท่านอาจารย์ก็บอกผมมาอย่างนี้นะ อืมร้อน หญิงร้อนไหม ร้อนไหมคะ ร้อนอืม หญิงร้อน ก็ ตอนนี้หน้าน้ำก็แห้งนะครับพี่ๆครับ น้ำแห้งมาก ไม่นานแน่องค์หญิงนั้นได้ลงไปแช่น้ำแล้วนะครับ ก็ตอนนี้น่ะร้อนมากๆเลย นะครับ อากาศน่ะร้อนผิดปกติมากร้อนแบบร้อนจัดเลยพี่ๆครับ เหมือนไม่ใช่ประเทศไทยเลย ร้อนมากๆเลย หาสัตว์อยากกินไก่ป่าสักตัวนึง ทำไก่ย่าง นี่ไก่หายหมดเลยไม่ลงมากินน้ำเลยไก่ ไก่หมูป่าอะไรพวกนี้ไม่ไม่ผมไม่เห็นลงมาเลยนะคะพี่พี่ครับ ไก่หรือว่าหมูป่าเนี่ยผมไม่เห็นลงมาเลย ไม่เห็นลงมาเลยก็อยากกินแต่ว่าไม่เห็นลงมา ยิ่งหมูป่าเนี่ยต้องเข้าป่าลึกเลยนะพี่พี่ครับกว่าจะได้กิน <coughs> องค์หญิงนะก็บอก ผมอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่พี่ครับ ว่าเขาเนี่ยจะ อีกไม่กี่วันเนี่ยจะกลับเข้าเมืองอีกรอบหนึ่งนะครับพี่พี่ครับ ไม่รู้ว่ากลับไปทำอะไรองค์หญิงก็บอกว่าเป็นความลับ ความลับนะครับ อืมผมก็เลยบอกว่าผมไม่ยุ่งนะครับความลับขององค์หญิง แต่วันไหนที่องค์หญิงย่ำแย่ก็บอกปาทูได้เลย นะครับ พรุ่งนี้เนี่ยไม่พ้นมือปาทูแน่นอนนะครับ ถ้าทำให้องค์หญิงเสียใจ ผมบอกเลยผม ผมไม่ปล่อยนะครับพี่พี่ครับใครที่ทำให้องค์หญิงเสียใจเนี่ย ก็นะครับพี่พี่ครับก็อย่างที่ปาทูเล่าไปเลยนะ ใครที่ทำให้องค์หญิงเนี่ยเสียใจเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดบัญชีปาทูที่หลัง นะครับ เพราะว่าผมเห็นองค์หญิงเนี่ยก็เหมือนน้องสาวแท้ๆ ของผมคนหนึ่งนะครับพี่พี่ครับ ก็ตอนนี้นะ ฟ้าเนี่ย เริ่มมืดแล้วนะครับพี่พี่ครับก็ปาทูเนี่ยจะต้อง เดินทางกลับอีกสักพักแล้วนะครับพี่พี่ครับ ก็นี่องค์หญิง ร้อนมากๆเลยนะครับพี่เบ้ครับก็ กับประเทศไทยเนี่ยร้อนมาก ไม่ร้อนร้อนอะไรขนาดนี้ ปลาทูเนี่ยไม่เคยร้อนอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยนะพี่พี่ครับ ร้อนอะไรขนาดนี้ปลาทูยังไม่รู้เลยพี่พี่ครับ ร้อนมากๆร้อนจน ร้อนมาก เหงื่อแตกหมดแล้วปลาทูเนี่ย พี่พี่เชื่อปลาทูไหมปลาทูเหงื่อแตกหมดละ องค์หญิง ร้อนมากๆโอ้ หมอจับวิญญาณ <laughs> หมอจับวิญญาณของปลาทู จับวิญญาณปะวิญญาณ ไม่กล้าหลุดสักตัว นะครับพี่ครับหมอจับวิญญาณของปลาทู หมอวิเศษด้วยนะพี่พี่ครับ ก็ต้องเปลี่ยนลูก หมอนะครับ หมอจับวิญญาณที่ผมจะมาเนี่ยพังหมดเลย หมอจับวิญญาณ วิญญาณที่แรงเกินพี่พี่ครับ <laughs> ก็เลยหลุดหนีออกไป อากาศร้อนมากๆอบอ้าวนะครับพี่พี่ครับก็ถ้าตกช่วงกลางคืนนะฮะโอ้โหพี่พี่ครับปลาทูบอกเลยหนาวที่สุดอะไรขนาดนี้ไม่รู้นะครับพี่พี่ครับหนาวมากอ๋อนะครับพี่พี่ครับก็องค์หญิงเนี่ยก็จะเดินเล่นคลายเครียดร้อนนะครับพี่พี่ครับ องค์หญิงเนี่ยบอกผมว่าองค์หญิงเนี่ยร้อนมากๆร้อน องค์หญิงบอกว่าไม่เคยร้อนขนาดนี้มาก่อนเลยตั้งแต่เกิดมานะครับผมยังร้อนเลยพี่ๆครับไม่ใช่ว่าองค์หญิงร้อนคนเดียวผมก็ร้อนเหมือนกันนะก็ เดี๋ยวปลาทูเนี่ยก็จะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับพี่ๆครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ปลาทูเนี่ยทำคลิปหน้าด้วยนะครับ คลิปนี้ถ้าใครชอบปลาทูก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ